พูดถึงหุ้นอีกตัวหนึ่งนะครับที่เป็นหุ้นสหรัฐที่ร้อนแรงมากๆในปีนี้ก็คือหุ้นของ Rocket Lab นะครับซึ่งมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนั้นหลายร้อยเปอร์เซ็นต์ Rocket Lab นะครับรู้จักกันในบริษัทที่เป็นเจ้าของเทคโนโลยี การยิงจรวดนะครับขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศด้วยต้นทุนที่ต่ำแล้วก็มีเรื่องของการลงทุนเรื่อง Aerodynamic นะครับแล้วก็ความรู้เรื่องของการทำดาวเทียม แต่ล่าสุดนะครับจากความร่วมมือล่าสุดนะครับที่ Rocket Lab นั้นเข้าไปซื้อหุ้นบริษัทที่ชื่อว่า GEOST Technology นะครับซึ่งบริษัทนี้นั้นมีสำนักงานใหญ่อยู่ที่รัฐแอริโซนานะครับแล้วก็มีฐานปฏิบัติการอยู่ในเวอร์จิเนีย ถือว่าเป็นก้าวสำคัญนะครับที่ไปซื้อทั้งเทคโนโลยีแล้วก็ความเชี่ยวชาญจากบริษัทนี้มานะครับโดยเงินลงทุนกว่า สองร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านดอลลาร์ แล้วก็เป็นส่วนที่ใช้เงินสดนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านแล้วที่เหลือนั้นก็ใช้หุ้นของ Rocket Lab อีกประมาณ สาม ล้านหุ้นนะครับ Rocket Lab นั้นยังมีออปชันเสริมให้กับ GEOST Technology ด้วยนะครับจะจ่ายให้เพิ่มขึ้นอยู่กับความสำเร็จของ GEOST ที่จะมาทำงานร่วมกับ Rocket Lab นะครับอีกประมาณ ห้าสิบ ล้านดอลลาร์ อันนี้นะครับเมื่อนำความเชี่ยวชาญของทั้งสองบริษัทเข้ามาร่วมกันนะครับเพราะว่า GEOST นั้น เป็นบริษัทที่มีเทคโนโลยีเรื่องของการป้องกันขีปนาวุธจากชั้นบรรยากาศนะครับเรื่องของการที่ทำดาวเทียมสอดแนมแล้วก็เรื่องของการสำรวจสภาพแวดล้อมในชั้นบรรยากาศทำให้นักลงทุนนั้นเชื่อมโยงความสำคัญของสองบริษัทนี้นะครับความเชี่ยวชาญเข้าด้วยกันแล้วก็มองไปถึงโปรเจกต์ที่สหรัฐกำลังทำในอนาคตก็คือโครงการที่เรียกว่า Golden Dome Golden Dome นั้นลักษณะคล้ายๆ Iron Dome นะครับแต่ว่าจะมีขนาดใหญ่กว่ามาก Iron Dome นั้นปกป้องอิสราเอลนะครับจากการยิงขีปนาวุธในตะวันออกกลางแต่ว่าโดนัลด์ทรัมป์นั้นพูดว่า Golden Dome นั้นจะเป็นการลงทุนครั้งใหญ่นะครับที่จะทำให้สหรัฐนั้นปลอดภัยจากการทำสงครามในโลกอนาคตที่จะอาจจะมีการยิงนิวเคลียร์หรือว่ายิงขีปนาวุธข้ามทวีปนะครับถือว่าเป็นโครงการที่สำคัญทั้งเรื่องของอวกาศแล้วก็ก็กลาโหมแล้วจะเป็นโครงการที่ เป็นการลงทุนใหญ่ครั้งสำคัญของอเมริกานะครับตอนนี้ก็มีหลายบริษัทที่เตรียมความพร้อมในลักษณะนี้นะครับแล้ว Rocket Lab นั้นก็พลาดไม่ได้นะครับเพราะว่านอกจากเรื่องของความเชี่ยวชาญในเรื่องของการทำจรวดเรื่องของความรู้เรื่องของอวกาศต่างๆนะครับพอได้ความเชี่ยวชาญจาก GEOST เข้ามาเติมเต็มตรงนี้นะครับก็จะทำให้บริษัทนั้นยิ่งมีความแข็งแกร่งนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะได้งานโครงการ Golden Dome นั้นสูงนะครับในอนาคตเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าพอสองบริษัทนี้ควบรวมกันแล้วนะครับเกิดอะไรขึ้นบ้างในการทำธุรกิจในอีกสักประมาณ สาม ห้า สามถึงห้า ปีข้างหน้านะครับน่าติดตามทีเดียว